เป็นที่รู้จักกันดีในท่ามกลางศิษยาภิบาลที่มีนวัตกรรมร่วมสมัย เครก โกรเชล ศิษยาภิบาลอาวุโสคริสตจักรทีวี Life Church กลับมาที่นี่อีกครั้งในปี 1996 พร้อมกับภรรยาเอมี่ เครก โกรเชล เริ่มคริสตจักร Life Church ในโอคลาโฮมาซิตี้ มีสมาชิก 40 คนในโรงรถที่ต้องยืมอุปกรณ์ทุกอย่าง ในไม่กี่สัปดาห์ คริสตจักรที่เพิ่งสอนบินก็ใหญ่คับโรงรถ วันนี้ผ่านไปเกือบ 20 ปี Life Church ได้ขยายไป 22 แห่งใน 7 รัฐทั่วอเมริกา ระหว่างนั้นเครกมีชื่อเสียงในเรื่องนวัตกรรม เป็นหนึ่งในผู้นำต้นแบบ Multi-Site นำร่องการใช้เทคโนโลยีในคริสตจักร รวมถึงทำคริสตจักรออนไลน์ มีแอปพระคัมภีร์ YouVersion ให้ใช้ฟรี หัวข้อวันนี้ผมตั้งชื่อหัวข้อบรรยายว่า ขยายความจุในการนำขยายความจุในการนำของคุณ อะไรคือความจุง่ายมากครับ สิ่งที่คุณรับไหว ความจุเป็นสิ่งที่สร้างได้ ถ้าต้องการเพิ่มพื้นที่ให้พอต้องเพิ่มความจุ ถ้าต้องการเพิ่มอิทธิพล ถ้าต้องการเพิ่มความจุ ผมอยากให้คุณนำหัวข้อนี้ไปพูดกับ ครอบครัว สามีภรรยา คนที่บ้าน พันธกิจ หรือธุรกิจของคุณ เมื่อองค์กรโตขึ้น ความคิดก็ต้องเปลี่ยน ถ้าคุณกำลังนำคริสตจักรที่มีสมาชิก 80 แล้ว โตเป็น 200 เป็นองค์กรสำคัญที่แตกต่างแล้ว ถ้าคุณ นำอาสาสมัครมีกัน2คน แล้ววันหนึ่งมี 8 ครับองค์กรก็จะเปลี่ยน และถ้าคุณไม่เปลี่ยนวิธีคิด สิ่งที่เกิดขึ้น คุณก็คือฝาจุกองค์กรที่ปิดแน่น เมื่อไรก็ตามที่องค์กรของคุณเริ่มเอนพูดแบบนี้นะครับ เมื่อไรที่องค์กรของคุณเริ่มแน่นิ่งหรืออึดอัด ผมคิดเสมอว่า ผมเป็น ฝาจุก ความคิด ต้องเปลี่ยน ต้องขยายความจุ ในการเป็นผู้นำ คนรอบข้างจะได้โตด้วยคุณหลายคนกำลังเจอปัญหาฝาจุกใช่ไหมครับ จะขึ้นไปอีกระดับต้องเปลี่ยนวิธีคิด ผมจะให้ 5 จอที่จะ ขยายความจุในการเป็นผู้นำของคุณ เริ่มจากข้อ1นะครับ สร้างความมั่นใจ ตอนนี้อาจมีบางคนพูดไม่หยุด พูดในสิ่งที่ผมเรียกว่าภาษาฝาจุก คุณกำลังพูดภาษาฝาจุก คำพูดมันฟ้องเลยนะครับ วันๆไม่มีเวลาเหลือ และไม่มี ทางทำเสร็จ ยังไงก็ไม่มีทางทำได้หมด ผมรับไม่ไหวแล้ว ผมขอให้คุณ เปลี่ยนที่คุณ พูดกับ ตัวเอง เปลี่ยนคำพูด ที่พูด กับตัวคุณเอง เดี๋ยวนี้ทุกครั้งก่อนขึ้นพูดผมจะให้สัญลักษณ์ที่คุณนำไปใช้ในชีวิตได้ทุกวันนี้เวลาที่ขึ้นไปพูดผมจะก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวเช่นวันนี้เอาล่ะครับพร้อมไหมครับผมก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวในหัวของผมคิดว่า กำลังก้าวออกจากความไม่มั่นใจ ก้าวออกจากความกลัวก้าวออกจากความอ่อนแอผมกำลังก้าวออกจากทุกสิ่งที่ไม่ดีพอและก้าวเข้าไปในการทรงเรียกและสิทธิอำนาจของพระเจ้าหนึ่งก้าวออกไปไม่รู้ว่าวันนี้บางคนที่นี่อาจต้องใช้ทุกทางก้าวออกไป ไม่ได้หมายถึงคนที่มั่นใจในตัวเองผมกำลังพูดกับคนที่มั่นใจว่าพระเจ้า จะประทานทุกสิ่งที่ จำเป็นเพียงพอให้คุณทำได้บางคนถูกความกลัวรั้งเอาไว้ความคิดที่สอนตัวเองว่าทำไม่ได้คุณต้องฟังเส้นทางสู่ความเป็นไปได้นั้นตรงคุณต้องก้าวออกมาจากความกลัวก้าวออกไป ให้พระองค์สร้างความมั่นใจบางคนที่นี่นี่เป็นโอกาสหรือไม่ก็จบคุณอาจเล่นเกมไปตลอดทั้ง4จุด เพราะรู้ว่านี่คือคุณคือความมั่นใจจะขยายความจุการเป็นผู้นำ คุณต้องยอมให้พระเจ้าสร้างความมั่นใจข้อ2บางคนที่นี่ต้องการขยายเครือข่ายขยายเครือข่ายความสัมพันธ์ พูดอีกแบบหนึ่งถ้าคุณให้ผมดูว่าคุณฟังใคร ผมจะให้คุณดูว่า คุณจะเป็นแบบไหนให้ผมดูว่าคุณได้รับอิทธิพลจากใคร ผมจะให้ดูว่าคุณจะเป็นแบบไหนแต่บางคนในพวกคุณพระเจ้านำไปวางเอาไว้กับบางคนเพื่อสร้างความสัมพันธ์และ สิ่งที่อาจเกิดขึ้นก็คือคุณอาจอยู่ห่างจากหนึ่งความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนเส้นทางชีวิตอย่าพลาด คุณอาจพบ ความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนเส้นทางชีวิตไปเลย แค่หนึ่งความสัมพันธ์อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอด สำหรับผม เป็นชายชื่อว่า ไลชเลอร์ไลจากไปปีนี้เองตอนอายุ 91 ตอนอายุ 75 ผมรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เป็นเพื่อนกับนักคิดของคริสตจักรที่เป็นตำนานครับตอนนั้นที่คริสตจักรเราตั้งอยู่ นมัสการ3รอบ ตอนนั้นไม่รู้ว่ามีคริสตจักรที่ไหนที่นมัสการ3รอบที่เราคับแคบผมบอกไลว่าอยากจะนมัสการ4รอบได้ไหมดีไหมไลมองผมตอนนั้นอายุ 74-75 นี่เป็นปัญหาของพวกหนุ่มๆคิดเล็กมาก คุณไม่ควรคิดแค่3หรือ4รอบ คุณควรคิด7รอบในที่แรกและอีก7รอบในที่ใหม่ และอีก7ในที่ที่3คุณจะไม่รู้ว่าทำอะไรจนกระทั่งถึง5แห่งแต่วันหนึ่งคุณจะมีถึง25มันจะมีพลังมาก อะไรนะครับ บ้าไปหรือเปล่าผมไม่เข้าใจจนหลายปีผ่านไป16 ปีหลังจากที่คุยกันวันนั้นอาทิตย์ที่แล้วเรามีนมัสการ136 รอบ24 แห่งใน7 รัฐ ปรบมือได้ถ้า ต้องการนะครับ คนคนหนึ่งและความสัมพันธ์หนึ่งที่พระเจ้าใช้เปลี่ยนเส้นทางการสร้างอิทธิพลต่อผู้คนจากหนึ่งความสัมพันธ์ คุณอาจอยู่ใกล้กับความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนเส้นทางชีวิตได้และที่มันยิ่งใหญ่ก็คือคุณไม่จำเป็นต้องรู้จักใคร แต่อาจเรียนรู้ได้จากตำนานชีวิตของพวกอัจฉริยะอย่างเช่นจะบอกว่าอย่าพยายามลอกเลียนสิ่งที่พวกเขาทำ มันอาจจะไม่ขำเหมือนไมเคิลจูเนียร์โอเคอย่าลอกเลียนพวกเขาเรียนรู้วิธีคิดวิธีที่พวกเขาคิดนี่คือพลังของการประชุมสุดยอดนี้ถ้าคุณสามารถเข้าไปถึงพวกนักคิดชั้นเลิศถ้าอยากอยู่ใกล้คนที่คุณไม่เข้าใจวิธีก็คือเมื่อคุณพบว่ากำลังอยากถอยหลังเมื่อพูดว่าไม่จริงในพื้นที่ผมไม่จริงในกรณีของผมนั่นคงเป็นที่ที่คุณต้องเรียนรู้มากที่สุด เพราะมุมมองของคุณไม่กว้างพอและถ้าจะรับเอาสติปัญญาของพวกเขา คุณต้องเข้าไปอยู่ใกล้ๆคุณบางคนโอกาสก็คือตอนนี้ครับคุณต้องมีพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงระยะไกล ต้องมีใครที่ช่วยเปลี่ยนวิธีคิด และนี่เป็นโอกาสนะครับตอนนี้แหละครับข้อ2ของผม เพื่อจะให้ดีขึ้นคุณต้องสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆขยายเครือข่ายเพราะคุณ อาจเข้าไปใกล้ความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนเส้นทางชีวิตไปตลอดกาลครับข้อ3ครับมีบางคนที่นี่ต้องการพัฒนาความสามารถ คุณต้องพัฒนาขีดความสามารถต้องตัดสินใจเจาะจงในบางพื้นที่ที่ต้องการคุณอาจพูดว่าหาพื้นที่อะไรนะอย่างชิล่าพูด คุณอาจไม่รู้ว่าคืออะไร แต่คนอื่นๆรู้หมด ถามคนข้างๆนะครับพวกเขาก็จะบอกว่ามีบางพื้นที่ที่คุณทำน่าจะทำได้ดีขึ้น อย่างเช่น หลายปีมาแล้วผมถามภรรยาว่ารู้ไหมในฐานะผู้บรรยายอะไรที่ผมควรทำให้ดีขึ้น เธอมองผมแบบโอ้พระเยซูในที่สุดเขาก็ถามเธอบอกว่าเวลาคุณเทศนาคุณชอบทำแบบนี้ทุกครั้งที่คุณทำแบบนี้ไม่ว่าที่ไหนเธอบอกว่ามันเหมือนคุณกำลังยกกล่องมันจะช่วยได้มากถ้าคุณวางกล่องนั้นลง โอเค <laughs> แค่วางมันลงนะครับคือคุณไม่กล้าทำหรือจะแบบว่าโอเค วางลงก็ได้ไม่รู้ตัวเลยว่าผมทำแบบนั้น ครั้งแล้วครั้งเล่าทำให้คนรำคาญ ความจริงก็คือคุณไม่รู้ว่ามีบางอย่างที่คุณทำเป็นอุปสรรคต่อความเป็นผู้นำตัดสินใจว่าตรงไหนที่อยากพัฒนา ผมมีบางอย่างจดเอาไว้ที่อยากจะบอกนะครับไม่ต้องจดนะครับเพราะว่ามันเยอะมากจะบอกสิ่งที่ผมคิดและมันอาจเขย่าความคิดคุณบางคนต้องพัฒนาเรื่องการสื่อสารระหว่างบุคคลวิธีสื่อสารกับทีมความบ่อยน้ำเสียงวิธีพูดวิธีให้กำลังใจวิธีที่แก้ไขคุณต้องพัฒนาการสื่อสารบางคนการฟังคือคุณพูดฝ่ายเดียว ในฐานะผู้นำถ้าเราไม่ฟังมากกว่าพูดองค์กรของเราก็จะมีปัญหาบางคนเรื่องมอบหมายงานปัญหาโดยเฉพาะในโบสถ์เราชอบมาว่าการมอบหมายคือบอกให้คนอื่นทำอะไร เมื่อไรที่เรามอบหมายภารกิจ เราก็กำลังสร้างผู้ตามเมื่อเรามอบอำนาจ เราก็กำลังสร้างผู้นำ เราไม่ได้ทำตัวเป็นเจ้านายเราให้อำนาจเพื่อให้เขาเป็นอย่างที่พระเจ้าต้องการให้เป็นบางคนต้องพัฒนาเรื่องการมอบหมายบางคนเรื่องติดตามผล นำข้อมูลกลับมาบอกบางคนต้องพัฒนาจากข้อมูลที่ได้รับกลับมาบางคนต้องมีจริยธรรมในงานคุณบอกทำงานวันละ8 ชั่วโมงโอ้ตายแน่เลยใช่บางทีก็มากกว่าเพราะเราต้องการสิ่งดีที่สุดบางคนต้องพัฒนาการจ้างคนจ้างแบบง้อเข้ามา กลัวว่าจะเลือกเอาคนที่ว่างแทนที่จะได้คนดีที่สุดมาทำหน้าที่บางคนต้องพัฒนาเรื่องการไล่ออกเพราะความเป็นจริง โดยเฉพาะในโบสถ์ บางครั้ง เราคิดว่าเรารักคนที่จริงไม่ใช่เมื่อในคนผิดเข้ามาในองค์กรไม่เหมาะกับงานแปลว่าพระเจ้าต้องการให้เขาไปอยู่ที่อื่น และถ้าเราไม่ย้ายเขาไปอนาคตเราจะไม่เป็นอิสระจะเสียเครดิตกับคนที่รู้ว่าเราไม่กล้าทำสิ่งที่ถูกต้องและทำให้ภารกิจเดินหน้าได้ ผมจะบอกคุณถึง5สิ่งที่คุยกันนะครับ นี่เป็นผมบอกว่าทำอะไรบ้าง ผมจะเป็นฝ่ายเริ่มมากกว่าตอบสนอง นี่คือสิ่งที่ฝึก ผมจะดีขึ้น 5% จะรุกมากกว่าตอบสนอง แปลว่าอะไร อาจารย์เครกคุณทำนี่นะเฮ้เครกทำนี่ให้หน่อยเฮ้ช่วยทำนี่หน่อยตารางงานล้นเพราะว่าทุกคนขอให้ผมทำมีสิ่งที่ผมให้คุณค่าแต่ทำไม่เสร็จ ดังนั้นแทนที่จะคอยตั้งรับผมเป็นฝ่ายรุกเติมตารางงานให้เต็มเรียงลำดับสิ่งที่มีคุณค่าสูงแทนที่จะให้คนอื่นมาเติมจะทำให้ผมดีขึ้น 5% นะครับมีบางคนทีนี้ตาคุณแล้วที่ต้องพัฒนาความเก่งข้อ 5 ข้อ 4 บางคนที่นี่ ถึงเวลาที่จะพัฒนาคุณลักษณะให้เข้มแข็งพัฒนาคุณลักษณะของคุณสรุปก็คือความสามารถจะดันคุณขึ้นถึงบนยอดแต่คุณลักษณะจะทำให้อยู่บนนั้นได้ ความสามารถพาคุณขึ้นไปบนยอด แต่คุณลักษณะจะทำให้คุณอยู่ได้ ถ้าคุณลักษณะของคุณไม่แกร่งพออนาคตคุณก็จะไม่มั่นคง จะเล่าเรื่องประหลาดที่ผมทำตอนขาดคุณลักษณะให้ฟังนะครับ ผมเคยทำงาน 2-3 ปีให้กับบอร์ดการกุศลที่ผมชื่นชอบผู้นำเจมส์เดวิดเฮนรี่คลาวทั้งคู่เป็นกรรมการบอร์ด พวกเขาไปประชุมกันที่แคลิฟอร์เนียแต่ผมไม่ได้ไปเลยโทรศัพท์เข้าไปในที่ประชุมจริงใจนะครับ ประชุมกันนานมากโอเค ไม่อยากทำให้ใครเสียใจคุยไปประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งผมแค่ฟังเลยตัดสินใจไปออกกำลังในโรงรถดีกว่า บอกตัวเองนะเป็นความคิดที่ดีปิดเสียงแล้วก็ยกน้ำหนักผมเริ่มยกขึ้น ยกลงทำไปทีละเซตแล้วก็ดีปิดเสียงแล้วก็ทำอีกเซตแล้วก็ถึงตอนที่ต้องออกแรงมากๆและที่แน่ๆก็คือลืมปิดเสียง ผม ยกน้ำหนักขึ้นไป และตอนนี้เองที่ออกเสียงแบบว่า แล้วก็ลงไปนั่งฟังประชุมต่อ เงียบกริบ มีคนตะโกนขึ้นมาเครกเป็นอะไรหรือเปล่า ผมก็ตะโกนกลับไม่เป็นไรทุกคนเป็นไงบ้าง ผมเป็นคนเดียวที่อยู่ข้างนอก เป็นศิษยาภิบาลที่โทรศัพท์ประชุมผมโกหกหน้าตาเฉยทำเหมือนว่าเป็นห่วงพวกเขาโอเค ขออนุญาตขอโทษทุกคนและสารภาพต่อพระเยซูคริสต์ผมออกกำลังระหว่างประชุมบอร์ดทางโทรศัพท์แล้วโกหกครับเป็นตัวอย่างที่ออกจะโง่หน่อยนะครับ ขอเข้าเรื่องจริงจังนะครับคุณและผมต้องการตรวจหารูรั่วในชีวิต จุดไหนที่เรากำลังรั่วชีวิตแต่งงานคลอนแคลนทั้งที่ธุรกิจไปได้ดี เราลืมสนใจภรรยาแม้คริสตจักรโตขึ้น ขาดความอิ่มใจในพระเจ้าเวลาและพระวจนะและความสนิทสนม ขาดการ อธิษฐานในฐานะสาวกพระเยซู เราโกหกอ้างเจตนาดี เราเอาตัวเรามาก่อนคนอื่นๆปล่อยให้ความโลภเข้ามาในใจ ต่อสู้กับความพยองสื่อสารไปบนโลกออนไลน์เพื่อให้คนประทับใจ และคิดว่าเราเป็นในสิ่งที่ไม่เป็นจริง ไม่ยอมสารภาพบาปในชีวิตหรือเพราะความเป็นจริงก็คือจริงจังนะครับพวกคุณบางคนนี่เรื่องของคุณ ถ้า ยังมีบาปที่ไม่ได้สารภาพมีบางอย่างในชีวิตส่วนตัว และมันกระทบชีวิตภายนอกที่คุณมาที่นี่อาจเป็นเพราะเหตุนี้ ถึงเวลาต้องจัดการ ใครที่สารภาพและสัญญาจะเลิก จะได้รับพระเมตตาแต่ถ้าซ่อนและปกปิดเอาไว้จะไม่มีวันได้เราต้องการสารภาพและต้องการความช่วยเหลือจะบอกว่าผมมีทฤษฎีในเรื่องนี้ผมรู้ตัวว่าอ่อนแอและไม่มั่นคงพื้นที่ไหนอ่อนแอผมตัดสินใจตัดเพื่อกำจัดการทดลองในอนาคต ตัวอย่างเช่นประมาณ 8-10 ปีที่แล้ว คอมพิวเตอร์ของผมมีคนคอยกำกับอยู่ทุกครั้งที่คลิกมันจะแจ้งไปยังคนสองคนที่มีสิทธิ์ไล่ผมออกพูดอีกแบบก็คือมีช่วงเวลาที่ผมจะไม่ถูกทดลองให้ทำในสิ่งที่ไม่เหมาะสมโอเคในมือถือและ iPad ผมใช้เทคโนโลยีทุกรูปแบบเพื่อล็อกเอาไว้ไม่ให้เข้าไปดูสิ่งที่ไม่สมควรไม่มีทางและทฤษฎีของผมที่อาจช่วยคุณบางคนทำไมผมถึงต้องต่อต้านการทดลองของวันพรุ่งนี้ทั้งที่กำจัดได้ตั้งแต่วันนี้ทำไมผมถึงต้องต่อต้านการทดลองของวันพรุ่งนี้ทั้งที่กำจัดได้ตั้งแต่วันนี้ คุณอาจพูดว่าเครกคุณอ่อนแอขนาดนั้นเลยเหรอผมบอกไม่ผมฉลาดขนาดนั้นผมจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องความซื่อสัตย์ของใจเพราะความสัมพันธ์กับภรรยางานรับใช้คำพยานที่ประกาศเพื่อพระเยซูนั้นสำคัญและความเป็นจริงก็คือคุณจะแข็งแรงตราบเท่าที่คุณซื่อสัตย์บางคนที่นี่ถึงเวลาต้องซื่อสัตย์แล้วคุณกำลังทำบางสิ่งที่ทำมานาน แล้วพูดว่า โอ้เลิกไม่ได้ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดนั้นฟังนะถ้าสลัดมันออกไปได้ คุณก็สลัดออกไปนานแล้วถึงเวลาต้องจัดการให้เด็ดขาดไม่อย่างนั้นลำบากคุณได้รับพระคุณ ได้รับโอกาสบางคนที่นี่ถึงเวลาแล้วคุณลักษณะของคุณคุณรู้ดีถึงเวลาต้องทำให้ถูกต้องต่อพระเจ้าแก้ไขในสิ่งที่ควรเพื่อจะเติบโตขึ้นและถวายเกียรติพระเจ้าในทุกสิ่งที่ทำข้อ 5 มีบางคนที่นี่ต้องการเพิ่มการทุ่มเทแล้วครับ ถึงเวลาต้องทุ่มเทมากขึ้นนี่เป็นส่วนของความอึด เป็นเหมือนเราต้องการ มันแตกต่างมากระหว่างต้องการจนไม่มีอะไรหยุดได้ มันแตกต่างมาก ผม ไปเข้ายิมเป็นปีๆมีเรื่องท้าทายทางกายภาพ งานรับใช้ที่เรียกร้องเลยตัดสินใจทำอะไรรู้ไหมครับทำทุกพื้นที่ในชีวิตให้ดีที่สุดเลยครับ อยากมีวิญญาณที่แข็งแรง มีความสัมพันธ์แข็งแรง จิตใจแข็งแรงมีอารมณ์ที่หนักแน่นและร่างกายอยากทำให้ดีที่สุดเพื่อรับใช้และถวายพระเกียรติด้วยวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ผมจึงค้นคว้าดูว่าควรกินไม่กินอะไรทำตัวแบบนั้นไปเป็นปีไม่กินคือกินแฮมเบอร์เกอร์อันเดียวพิซซ่า2 ชิ้นแค่นั้นไม่มีอย่างอื่นที่พูดได้ว่าไม่ดีต่อสุขภาพเข้าข่ายเป็นเอามากอาจใช่เพราะต้องการนำสิ่งดีที่สุดให้พระเจ้า เป็นการทุ่มเทที่พระเจ้าเรียกให้ทำไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ค่อยๆทำแต่เป็นอันดับหนึ่งของชีวิต ในฐานะคริสตจักรเราต้องยื่นออกไปหาคนรุ่นใหม่คือเราต้องพยายามยื่นออกไปหาคนหนุ่มสาวด้วย Facebook และสิ่งที่พวกเขาชอบเราจะไม่ เราถูกเรียกให้ส่งต่อชีวิต ให้คนรุ่นต่อไป เราต้องเลี้ยงดูผู้ที่มีพระเจ้าปากสมอพระวจนะที่เปลี่ยนชีวิตได้คนรุ่นต่อไปไม่ใช่คริสตจักรวันพรุ่งนี้เป็นคริสตจักรในวันนี้และพระเจ้าเรียกเราให้ส่งต่อชีวิตฝ่ายวิญญาณให้พวกเขา ยกระดับการทุ่มเทขึ้น